นะครับคันนี้ก็มาเปลี่ยนยางเส้นใหม่ หนึ่งเส้น เบรกฝั่งนี้กำไฟเบรกติดส่วนเบรกฝั่งนี้ กำ ไฟเบรกไม่ติดพอมาเช็คดูสวิตช์สต็อปเบรก ขั้วข้างหนึ่งก็ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็นี่จะหลุด แล้วก็หลวมๆแล้วก็ขึ้นสนิมหมดอายุการใช้งานนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นสนิมแต่ครั้งนี้สนิมหนักเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ ก็เปลี่ยนยางเส้นใหม่ ทำการถอดเลยครับ รถอ้อยเยอะเลยช่วงนี้รถขนบรรทุก ทั้งอ้อยทั้งดิน นี่ทำงานตากแดด ขึ้นสนิมมากแล้วครับเนี่ย ลูกปืนก็หลวมกลอนซีลตัวนี้ก็ยัง ใช้งานได้อยู่แข็งนิดนึงคลอนนิดนึง แห้งเกรียมหมดแล้วเดี๋ยวใส่จานบีให้ งัดยางออกมายางในเพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่วันลูกค้าอยากได้ยางนอกใหม่ด้วยแกะให้จัดให้เลย นี่นะครับชุดเฟืองปั่นไม้ก็ หักพังหมดแล้วเดี๋ยวจะหาใส่ให้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวมากมางัดยางตากแดดกันดีกว่า วันก่อนอาบน้ำเกือบช็อก <laughs> อุณหภูมิลดลงไป2 วันวันนี้กลับมาหนาวคืน10 กว่าองศา เดี๋ยวหาตัวนี้ใส่ให้ใหม่นะมีปัญหาเนี่ย นี่คือมันยังดีอยู่ ตัวนี้ก็ไม่เป็นจาระบีแล้วเป็นขี้ดินขี้โคลนละเดี๋ยวหาจาระบีน้ำมันหยอดใส่จะได้ลื่น โอ้รถขนดินขนอะไรเยอะไอ้ช่วงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยสนิม หาจาระบีใส่น้ำมันหยอดนิดนึง ลูกปืนจะได้ลื่นล้อวิ่งฟรีๆสบายๆนี่ ลูกสูบ ผ้าบงผ้าเบรกก็หมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราทำให้ประมาณแค่นี้ก่อนใส่ล้อลงไป โอเคเสร็จแล้วล้อเลื่อนๆ เดี๋ยวทำเบรกทำอะไรด้วยครับเนี่ย นี่ก็บังโคลนมีปัญหาแตกนะครับลวดมัดมา พอเวลาเอา ล้อติดพื้นลงนะครับโช้คก็จะยุบน้ำมันเดี๋ยวต้องเช็คพวกน้ำมันชงน้ำมันโช้คด้วยนะครับเนี่ยผ้าเบรก ขึ้นสนิมแล้วก็หมด ลูกสูบแม่ปั๊ม ไล่ให้หมดเลยนะครับเนี่ย บังโคลนเสียดสีกับล้อเวลาเราเอาลงพื้นนะครับเนี่ย พอดีมีบังโคลน เนี่ยมือสองติดฝุ่นเฉยๆครับเนี่ย ล้างออกก็สวย ก็เดี๋ยวจะมาใส่วันหลังเข้ากันอยู่ นี่ก็จะได้ราคาประหยัดไป จะเช็คไฟท้ายไฟเบรกให้อีกตัวนี้ก็ได้ใหม่ละ ใส่ลงล็อกลงตำแหน่งเรียบร้อย อันนี้ขึ้นสนิมขาหักนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้ยังดีอยู่ขาดีอะไรดีหมด ตัวนี้ก็ มี ประมาณ 3-4 รายการนะครับเนี่ยมีสวิตช์สต็อปเบรก1อันที่ขาหักแล้วก็ขึ้นสนิม ผุ เขามีบังโคลน ตัวนี้ก็ match กันดีสีขาวเหมือนกันด้านหน้า แล้วก็มี ตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้ตัวปั่นไม้ พอบูทในตัว แล้วยางใหม่แล้วก็ ตกแต่งเบรกหลังตอนนี้มันตาย มันฉีดสเปรย์แช่ไว้ เลยเอาน็อตไปเสริมตรงนี้เพื่อที่ให้ เบรกมันกระชับขึ้นแต่สามารถตัดทิ้งได้ เอาน็อตนี้ออก อันจบใช้งานได้ดีล้อลื่น